ไม่อยู่
เอา
เอาทำไปแล้ว
หยอดตังไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหยอดไม่เป็นไร มันบอก
เอานี่มาเอากับพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่แบ่งให้มา อ้าวเอาไหม พ่อใหญ่แบ่งให้เอออ้าวไหนลองดู
ตัวใหญ่จังอ่ะ อันนี้ไปดูตัวเบลอเลย
<laughs> อ้าว ลงเลย วัดทุ่งเขาหลงพี่น้อง โอ้
มาด้วยมันหมดแล้วมันหมดแล้วเหลือสุดท้าย โอ้ปลาดุกใหญ่มากนะพี่ ดูนะ
ดู
ใจขอหน่อยดิ
พี่ดูก่อนนะ
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
พี่ทำกับหนูมันหมดแล้ว
หมดแล้วหนูก็หวานเครื่องหวานนี่ก็แป๊บเดียวก็หมด แป๊บเดียว
พี่ดูนะอุ้ยใหญ่ไหม
ปลา
โอ้ no จุ๋มลง
โอ้ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย
ถุงหล่นไปด้วยมันกินถุงด้วยโอ้ลูกกินถุง
วัดป่าทุ่งเขาหลวงพี่น้อง มาให้อาหารป่าอยู่นี่ พระอุปคุต วัดป่าทุ่งเขาหลวง โอ้สวยงามพี่น้อง เพิ่งเคยมาเทื่อแรก มาเบิ่งความสวยงาม ความอลังการ บ่ทันเคยมาจักเที่ยไผบ่เคยมาก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง วัดป่าทุ่งเขาหลวง สวยงาม สาธุ ขายอยู่ดีมีแรง ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์เด้อ ให้เบิ่งพี่น้อง อลังการงานสร้าง สวยงามเลยพี่น้อง มีน้ำตกโอ้น้ำตกคือสวยงามแท้พี่น้อง ทางดี มีรอยพระพุทธบาทจำลองบ่ สวยงามคือน้ำตกพี่น้อง ปลาก็มี สวยงามเลยพี่น้อง ใครบ่เคย มาก็มาเบิ่ง โอ้ สร้างได้ยอดเยี่ยมเลย โดยรอบพระวิหารก็สิมีรูปพระ ความสวยงามบ่อาจสิบรรยายได้พี่น้อง ผมขอย่างชมบริเวณรอบนอกซะก่อน อันนี้ก็สิเป็นพญานาค โอ้สวยงามพี่น้อง รอบ พระวิหารก็สิมี พระพุทธรูป อยู่ล้อมรอบเลย พญานาค โอ้สวยงามพี่น้อง วิจิตรการตา บริเวณรอบนอกพระวิหาร นะครับก็สิมี พระพุทธรูป รอบหมดเลย ทั้งสี่ทิศ ด้านนี้ยังบ่ทันแล้ว นะครับโอ้ สร้างเฮ็ดฝีมือตะนาย ย่างมาด้านหน้า ทางเข้ามาพี่น้อง นักกบัตต่างๆยังมีอามา มีนกยูงนำ นี่คือน้ำตก สวยงามพี่น้อง พาย่างเบิ่ง บริเวณด้านใน เอาหินกรวด มาเฮ็ดก็สวยงามแต่ละพี่น้อง บริเวณภายใน